โอเคครับ สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับผมกับเด็กคอส 3M Cosplay ของเรานะครับผมก็วันนี้ไม่รู้จะรีวิวอะไรก็มา unbox สุ่มนะครับผมซึ่งแน่นอนครับ ถ้าให้มาถ่ายคลิป unbox สุ่มกูไม่มีตังค์กูไม่มีตังค์กูไม่มีตังค์ อันที500 600 800ไม่มีตังค์ครับก็เลยซื้อมาสุ่มแคมปัสนะครับผมซึ่งแคมปัสเขามี เป็นอีเวนต์นะครับแจกการ์ดพลังดาบพิฆาตอสูรคิมิซึโนะยายบะแน่นอน มีดาบพิฆาตอสูรก็ต้องมีดาบพิฆาตอสูรมาเปิดสิครับผมมา
A few moments later.
ครับผมก็ อันนี้เป็นช่างตัดต่อของเรานะครับผมชอบแต่งทันจิโร่นะครับผมอ่ะขอบอกก่อนว่าการ์ดที่ rare ที่สุด super rare จริงๆเป็นการ์ดยังไง
มันเป็นการ์ด character
การ์ด character
ใช่ การ์ด character ทั้งนั้นแหละ
ไม่ก็คือไล่เรียงเลย common
common
rare super rare super super rare เนี่ยมันถ้า rare สุดๆอะ
Super rare นี่คือจะเป็นการ์ดแบบว่ามีสีทองสีเงินทองแดงส่วนถ้าเกิดเป็นการ์ด rare จะเป็นแค่การ์ดตัวละครเฉยๆ
การ์ดตัวละครเฉยๆแต่ถ้าธรรมดาก็จะเป็นแค่ฉาก
ธรรมดาเป็นฉากในซีรีส์
โอเคอธิบายแค่นี้ก็จบแล้วชิบหาย โอเคเรามี12ถุงซึ่งแน่นอน
ล้น
ถ้าให้กินทีเดียวหมด มึงเตรียมรถโทรหารถพยาบาลเลยเจ๊มึงเตรียมรถพยาบาลให้กูด้วยนะรถพยาบาลให้กูด้วยนะรถพยาบาลให้กูด้วยนะ
ความจริงแล้วเนี่ย
ไม่ต้องมาทำไมแกะแม่งเลย มานี่นะคือเพิ่งซื้อมาจริงๆนะเอ็นนี่คือซื้อจากร้านขายส่งเลยนะเอาถุงแรกอ่ะ
เดี๋ยวแกะทีละ
ของกูก่อนเลย
แกะทีละใบก่อน
อย่าไปนะเฮ้ย เชื่อไหมกูอ่ะชอบสุ่มมากเลยของแคมปัสเนี่ยคราวแล้วที่ว่ามันมีมาเลเดอร์ดับเบิลอ่ะโอ้ยมีเป็นตึบเลย ถ้าใครทันนะช่วงนั้นอ่ะการ์ดมาเลเดอร์ดับเบิลอ่ะโอ้ยมียันแลอ่ะ
แกะเถอะ
สุดท้ายไปไหนเฮ้ย เฮ้ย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 
อะไรอ่ะเอ้ยอะไร
เฮ้ยกูว่าฉากว่ะ
เอ้ยอะไร
เฮ้ยเป็นฉากอ่ะ
เป็นไงก็แกะสิ
เป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากจริงๆฉากจริงๆเป็นฉาก
ก็ แกะสิ
โอ้ เป็นทันจิโร่นะครับผมเป็น
อันนี้เพิ่งชุบตัวเพิ่งชุบไฟ
ฉาก นี่เห็นไหม ชุบ
จากเลือดเนสโกะ
เฮ้ยถือว่าเปิดมาก็เกลือแล้วอ่ะ
เปิดมาก็ common อ่ะ
มา
เอา
เดี๋ยวเราเปิดกันคนละ6ใบ
ของผมนะครับอ่ะ เดี๋ยวของผมก่อนนะ อ่ะเปิดก่อน common มา
กูยังตัวเอกของมึงนี่เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะอุโรกิ อุ
อ่ะยืนให้กล้องเห็นอ่ะ
โรกิว่ะ
เห็นไหมเนี่ยกล้องมันจะเห็นไหมเนี่ย
อะไรวะแรกก็ common
โอเคสองเอ้ยแต่การ์ดมันดูหนากว่าอันนี้นะหรือยังไงหรือกูคิดไปเอง
อะไร อันนั้น
อ๋อไม่มีบัฟไม่มีบัฟมีบัฟ
เท่ากัน
อ่ะ ไอถุงไหนแกะแล้วเอาออกไป
ต้องแกะไป
ถุงไหนแกะแล้วเอาออกไป มา เดี๋ยวกูชอบสุ่มตรงที่ว่าต้องดูหน้า อะไรนะผมแชร์ trick เล็กๆนะมีโอกาสสูงที่จะได้การ์ด super rare นะให้ดูนี่ดูหน้าถุงนะถ้ามีการ์ดตัวละครมีโอกาสสูงที่จะได้งั้นผมขอเปิดตัวนี้ก่อนเลยเนซึโกะเพราะผมชอบเนซึโกะมากเลย
เออ เดี๋ยวผมจะเปิดมิสซีนะครับ
ปั๊บ ไอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ปะวะ อ่ะมันเนซึโกะจริงอ่ะ ตอนเนี้ยเนซึโกะจริง แต่ไม่ใช่การ์ดตัวละคร เป็นฉากเนซึโกะปล่อยไฟ
ไปแล้วของผมนะ โอ
เฮ้ย้ได้เว้ยไอมอนได้อาว่ะ
ได้แล้ว
แรอยู่แรอยู่
ได้การ์ดแรคานาโอะนะครับ
เป็นคานาโอะนะครับผมเป็นคานาโอะนะ
ไว้ผูครับไว้ผูครับ
君の虜になってしまえば。
ไป
โอ้โหดูมันโยนสิ ดูมันโยนสิ
มาการ์ดต่อไป เดี๋ยว อย่าลืมนะครับผมแกะเสร็จก็ต้องทิ้งด้วยนะครับ เฮ้ยคนละใบสิผัดกันสิอีกไหม เออนี่แกะแล้วไป
เออ
ไปผมเอาอันนี้เลย นะ
อืม
ผมเพราะว่าช่องเราเพิ่งทำดาบของมิสริมาเพราะงั้นผมเชื่อมั่นว่ามิสริจะให้ดวงกับผม
เออ ให้ดวงแล้วก็ไปโยนด้วยนะ
กูเกลืออีกแล้ววะ
เฮ้ย ได้อะไร
เอามันไปเผาทิ้ง
ได้อะไร
เอามันไปเผาทิ้ง
ได้อะไร หังเทงูหังเทงูเออเห็นไหม
ก็แกะไม่ซื้อมันก็ต้อง
หัง
<laughs> ได้ตรงกันข้ามไง
งู หังเทงูโอ้ผมของผมนะ เอาคอมมอนเนสโก <laughs> ซ้ำก็
ไอ้เหี้ยซ้ำ
ซ้ำซ้ำเอ้ยซ้ำ
อ่ะผมแกะนี่เลยพี่ชายเนซึโกะทันจิโร่
อืม
ผมบอกเลยนะในเรื่องนี้นะตัวที่ผมอยาก cos อ่ะมีแค่2ตัวคือเซนิสึกับเกียวเมแค่นั้นอ่ะ
อันนี้ผมอุ้ยหลุดมาสองใบ หลุดมาสอง ไม่เป็นไร
ยังไม่ต้องแกะยังไม่ต้องแกะ ว้าว
หลุดมาสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉากนี้สวยฉากนี้สวยชอบมากฉากนี้
ครับ
เป็นทันจิโร่นะครับผมเป็นฉากทันจิโร่ที่พุ่งไปฟันคออสูรนะครับ
เออฟันแทงงูไอตอนพุ่งเนี่ย
อ่ะไปมึงเชิญ
ของผม ครอบครัวมิสซิครับ เออแต่ก็ดีอยู่นะฉากนี้ก็ดีอยู่โอเค
อ่ะไป
ไปอีกไป
อุคิครับ
อะไร
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ละ
อีกแล้ว เดี๋ยวของผม
เดี๋ยวนะ
ของผม
อ่ะ
โอ้ <laughs> ฉากนี้เลย เป็นฉากที่ทันจิโร่โดยไอ้เจ้าอุโรกิตัวนี้ลากไปโอ้ยตายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวสองถุงนี้ เนื่องจากว่าเราสองคนมันไม่มีดวงที่ดีพองั้นก็อ่ะ เจ๊สองถุงนี้มึงเลือกเอามึงจะให้ใครแกะถุงไหน ให้
ก็ไม่เป่ายิงฉุบกันแล้ว
มึงเลือกเลยในเมื่อดวงกูทั้งคู่มันไม่สมพงษ์แล้ว ให้ดวงมึงอ่ะเป็นคนตัดสินพวกกู อ่ะโอเคใครจะเปิดก่อน
เอาอีกชัวร์ไหม
มาขอให้ดู
เออจุ
เป่ายิงฉุบ
จุ
เป่ายิงฉุบ อ่ะเปิดก่อน
เปิดก่อน
อ่ะเหี้ยเขาไม่แต่ชนะเปิดก่อนกูนี่แพ้แล้วเปิดก่อน
เปิดก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมขอแกะมุมนะ กูว่าเดี๋ยวกูได้ฉากอีกแล้วอ่ะ กูได้ฉากอีกแล้วอ่ะ กูว่าฉาก กูว่าซ้ำ ถ้าไม่ซ้ำกูให้ที เฮ้ยไม่ซ้ำเว้ย
เลย
เป็น นายเหนือหัวจ้า
ในหัวโอเค
ซึ่งเป็นฉากนายเหนือหัวฉาก ไหนก็ไม่รู้นะครับผมก็ อ่ะ
ใบสุดท้ายของผม เป็น โอ้
โอ้
แรนะครับ เนซุโกะ
เอาจริงๆ
เฮ้ย เนซุโกะนะฮะ
ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์มันมีโอกาสอยู่แค่ประมาณ 20% จาก100นะแสดงว่าแพ็คหนึ่ง12ถุงเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้ตัวละครอ่ะแค่2ใบ
แค่สองใบ
ขนาดแค่ตัวละครเนี้ยขนาดแค่ระดับเนี้ยยัง2ใบแล้วถ้าเกิดเป็นตัวละครที่หายากหรือเป็นตัวละครที่แบบ
ตัวเอกอะ
ภาคการ์ดที่มันแบบวิบวิบวับวับเนี้ย
ตัวเอกอะ
ผมว่าแม่งคือมีโอกาสแค่1ใน100อ่ะ100นี่คือ100แพ็คอ่ะ
ไอ้ของมัน
เอาจริงนะอ่ะเนี่ยผมแกะมาทั้งหมดนะเนี่ยอันนี้คือฉากทั้งหมดเลย เนี่ยคือฉากทั้งหมดแต่การ์ดตัวละครมีแค่2ใบเพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้คือแค่ 20% เนาะ
เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก
โอเคแกะแล้วแน่นอนเดี๋ยวจะบอกโอ้ยพี่เอาการ์ดมาอย่างนี้พี่ไม่กินขนม ดูถูกกูเกินไป แน่จะบอกอะไรให้
จะกินเหรอนี่มันขนมตั้งแต่ตอนสมัยเรียนนะ
โอ้ยของชอบ ที่ทำหน้าอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะเป็นร้อนใน เดี๋ยวแม่งเคี้ยวทีโดนแผลร้อนใน
รีบเคี้ยวทำไม
เอาจริงนะผมชอบนะเพราะว่ามันไปทำเมนูอื่นได้มันไม่ได้แบบ
ทำท็อปปิ้ง
ใช่อ๋อนี่ไงข้างหลังมันมีบอก หลังถุงมันมีบอกเนี่ย มันบอกว่ามันจะมีการ์ด secret อ่ะมีเพียงแค่ 500ใบเท่านั้นแต่
มีการ
secret อ่ะมันจะมีแค่แบบเดียว
แบบเดียวหายากมาก
ซึ่งเราไม่รู้หรอกมันจะมีการ์ดอะไร
แต่ความจริงมันหมดเขตไปนานแล้ว
เออใช่มันหมดเขตนานแล้ว
ใช่มันหมดเขตตั้งแต่เมื่อเดือนธันวา
แต่มันก็ยังมีขาย
แต่ก็มีขายอยู่
ซึ่งแสดงว่า
ค้างสต็อกอยู่
มันค้างสต็อกเพราะมันไม่มีคนซื้อแล้วมันก็อันนี้เนาะแต่ถ้าใครดวงดีไปแล้วเจอลองซื้อมาแล้วลองสุ่มเล่นๆ
ใช่ เออลองสุ่มเล่นดู
เอาจริงๆนะอันนี้คือเป็นคลิปการดูวิธีการสุ่มกาชาสมัยเราเด็กๆกันเนาะ
โอกาส แป๊บ ใช่
เพราะฉะนั้นก็คือ
เหมือนสุ่มการ์ดอะ
สุ่มจ๋าเลยอะสมัยอ่ะพูดก่อนว่าสมัยพี่ไหมอะสุ่มครั้งแรกในชีวิตอะคือสุ่มอะไรที่ซื้อมาสุ่มเลยอะ
จำไม่ได้ละ
อ่ะแล้วของมึงอ่ะสุ่มอะไร
โอ้ยนะ
ถ้าครั้งแรกในชีวิตเลยอ่ะ
โอ้ยตั้งแต่ประถมแล้วมั้งโอ้ยตั้งแต่ประถมอะนานนานแล้วอ่ะ
จำไม่ได้แล้วหรือ
ของผมจำได้แม่นเป็นสุ่มแคมปัสเนี่ยของแคมปัสนี่เลยเป็นการ์ดมาร์ทเดอร์ดับเบิล
さあ、お前の罪を数えろ。
โอ้ยแต่บางที
เชื่อไหมผมมีตังค์50 บาท45 บาทผมซื้อแคมปัสเลยเหลือ5 บาทไว้เก็บไว้อะข้าวไม่กินกินแต่แคมปัสอะเพื่อเอาการ์ดอะ
โอ้
ห่อละ5 บาทอะถุงละ5 บาทผมซื้อแคมปัสอย่างเดียว
โหอนาถาเกิน แล้วบอกว่าแคมปัสไม่ได้สปอนเซอร์
เอาจริงผมพูดเลย เขาไม่ใช่สปอนเซอร์ผมแต่ผมบอกว่าอร่อยจริง
ถ้าอยาก ถ้าแคมปัสสนใจอยากจะเป็นสปอนเซอร์กับเราก็ติดต่อมานะ
ก็เอาจริงๆนะผมชอบตรงที่ว่ามันสามารถไปทำเมนูได้หลายแบบเอากินแบบซีเรียลก็ได้
ท็อปปิ้งได้
เป็นท็อปปิ้งน้ำไอพวกสมูทตี้ก็ได้ผมชอบ
ได้หมด
แต่ที่ชอบที่สุดคือกินของคนอื่นเนี่ย เนี่ย ถ้าอร่อยสุดคือกินของคนอื่นเนี่ย เนี่ยกินของคนอื่นเนี่ย
เดี๋ยว
โอเคครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราก็กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันวู้ฮู้
ครับ